ต่อไปหัวเริ่มสัตว์ท้ายเริ่มสะบัดหัวเริ่มสัตว์ท้ายหัวสะบัดต่างคนต่างกันตอนนี้ผ่านบัวขาวเรือลีลงน้ำแดงเรือดีลงน้ำแดงผ่านบัวขาวเจอใครไม่เจอนั้นไม่เจอกับหงเหินฟ้าพยักได้พี่น้องจากทางผมจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ว่าแล้วก็ลงหายแบบเต็มใบยุ่งยาวสาวนี้บนวิถีจากสายน้ำแต่กระสานสามเซนเลยทีเดียวละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมกระชากตัวออกมาครับด้วยความเร็วสี่สิบแรงท้ายครับโอ้โหตอนนี้กระชากมาไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมันใส่กันมาเกาะคอมันที่ถามว่าตอนนี้ใครจะดีจะยุบผ่านมาเขาผมจะหัวจะได้เจอกับหงเหินฟ้าโอ้โหเอาแล้วสิมีเท่าไหร่สมัครออกมาที่ไม่ทิ้งห่างใครจะดีกันยังไม่ยอมผ่านตรงนี้เกาะคอมามีเท่าไหร่ใส่มาไม่ต้องคุยไม่ต้องคุยตรงนี้ใส่มาคุยอยู่ที่หัวแต่หัวไปตรงนี้ดูหัวอะไรไงดูดีๆตรงนี้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เรียกว่าหงเหินฟ้าก็ไม่ยอมลดลาวาสองแล้วครับเมื่อฝีพายเต็มลำเอาแล้วว่าไงผ่านบัวขาวเริ่มกดดันแล้วผ่านบัวขาวเริ่มกดกันแล้วเอาแล้วเอาแล้วหงเหินฟ้าเริ่มเริ่มทะยานเริ่มขยับเริ่มนิดๆหน่อยๆมาแล้วจ้า
เอาละครับคู่กี้สูสีดูนี่ครับตอนนี้อยู่ยังไงยังไงก็ยังเสมอเสมอก็จะอยู่หัวเพียงหัวท้ายเพียงท้ายตาต่อมาฝันต่อไปเลยตอนนี้แต่ยังไงที่นี่ว่าไข่ไม่ไข่ยอมไข่เลยนี่บัวขาวกับหงฟ้าเขาบอกเขาบอกว่าคู่กี้สูสีคู่กี้สูสีคู่กี้สูสีบัวขาวเหินฟ้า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 สุดท้ายก็
รั่วเข้าเส้นชัย
เอาแล้ว ท่านผอ.ประเสริฐงานเข้าแล้วตอนนี้ ใครจะชนะใครจะแพ้เราก็ขอชื่นชมยินดีด้วยความสามารถของท่านพี่น้องจากบัวหุ่งท่านผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่น้องชาวเรือทั้งสองลำด้วย โอ้โห นี่แหละครับภาษาเรือบอกว่าเส้นแดงผ่าแปด จะแสดจะแดงจะขาวจะดำเราก็ขอชื่นชมและยินดีครับเส้นแดงผ่าแปด
ก็ต้องดูที่กล้องวิดีโอแล้วครับตอนนี้นะครับ
ต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับเรายังไม่กล้าประกาศ
ก็ถือว่าสู้กันมาเต็มที่ให้สู้ยิบตาทีเดียว สุดยอดครับต้องขอชมเชย ไม่จะเป็นเรือผ่านบัวขาว
เราต้องมอบหน้าที่ให้กับ อดีตท่านผู้อำนวยการประเสริฐสิงห์มาทอง นะครับ ประธานวัฒนธรรมจากตำบลบัวหุ่งของเราเป็นคนชี้ขาดตัดสินแล้วครับ
ก็เรียกว่าประมาทฝีมือไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมแต่ละลำนั้น ถือว่าวันนี้ใส่กันเต็มจัดหนักฮะ
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่เจ็ดในสายบี ระหว่างเรือดีล่องน้ำแดงครับผ่านบัวขาวแม่เสือสาวจากบ้านห้วยพบกับเรือดีล่องน้ำสีน้ำเงินครับในนามของหงเหินฟ้าจากวัดเทพประทุมทองน้องพี่ท่าตุมสุรินทร์ผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเส้นชัยร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงผ่านบัวขาวเป็นฝ่ายชนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาทีเดียวนะครับ ถือว่าทั้งคู่สู้กันยิบตา